สวัสดีครับวันนี้ก็193มาแล้วมาเก็บใครกันดีกว่ามาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14

31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 5 9 70 71 72 73ออออโอเคครับผมวันนี้ได้73ฟองใครมาเก็บขไข่ด้วยกันไหมครับผมบ๊ายบาย,บายครับ